ุกส,สบายดีเอที่กำลังเยี่ยมสมกับซอคิกาอยู่ในขณะนี้พบพ่อกับซอคิกาเมื่อนี้อยู่สวนป่าสวนมันเอออยู่ในสวนมันเมื่อในี้มีคนที่อยู่ทังบ้านนี่ยแหละเนาะเพิ่นมาขอเพิ่นมาขอแนวพันนำเพิ้ล่าจากเมื่อปลูกเมื่อขยายทั้งสวนใหม่และสวนเกา่าก็บอเป็นยังเนาะซอคิกาบอกขัดใจเปิ่นมาขอเขากา แบ่งให้นาะนี่กะเพิ่นได้เก็บทอนใส่รถไทยนาถือว่าได้ครึ่งหนึ่งแล้วงวดนี้ช่วงนี้ถือว่าเปิดเปิดบริการเปิดให้สำหรับท่านไดที่อยากได้ไปขยายแนวพันนาะถือว่าแบ่งกันคอมแมนขอกันแบ่งให้ได้นาะไปปลูกไปขยายเชิบืงซชก่อน ปุ้นว่าเห็นหัวมันใหญ่เออเพิ่นอยู่ได้แน่พันนําเออตาเกี่ยวตาเกี่ยวขอทีเอาจนได๋กะไปแบ่งไปขยายเบิ่งเนาะว่ามันสิได้ผลคือสวนเฮาอยู่บ่มาจนงได๋กะสิให้เพิ่นคนทดลองเบิ่งจักเงาซอเงาเนาะว่ามันสิใหญ่ซําใดเออสิมคําลําลือหรือว่าสิให้การดึงดูดจิตใจในการแบ่งขยายได้หรือบ ไปไปเบิ่งพร้อมๆกันเอาแล้วตอนนี้คนกําลังปีชูเบิงโยเราปีชูบงหัวเงาหนึ่งสําหรับเงานีนี่่นปีชูผ่านมาแล้วคนว่าโอ้ือว่าสมคำําลืออยู่ว่า,ามาปีชูนระมากําเบิร์นงมันชีหุม่มโอ้โหกําจนบุ่หุ่มเลยว่ะฮึคน เบิงล <c ười> <c ười> ูความหางความใหญ่สุดหัวมันเลยว่ะรุ่น2จ่อโอ้โ่ะเออมาเบิงหัวนี่โอ้อันตรายอันนี้มันเป็นมันหรือเป็นองบ่ฮู้เนาะใหญ่เหลือเหลือมัน่ซั่นเถาะอยังโอ้ยเป็นครื่งุ2กัมยังบ่มเาบงเงานี่นกําลังกดอยู่เป็นจังได๋เนาะ ว่ากลอนึ้นมาแล้วหัวมันโมใหญ่นี่จะได้ว่าจะได้ว่าเป็นน้ำบุกกลว่าหรือว่าประมาณกันที่ว่ากลอนคือมาแล้วหัวใหญ่เลยที่ว่าโชคดีตอนนี้ท่านกำลังขุดกลอนกลงเจ้าก่อนอ่ะรถหาบึงอย่าเผาเรือนสองไปทางไหนเห็นแล้วละตอนนี้กำลังเห็นหัวอะไรละ หลังจากันพุดเวียนๆแล้วเพนก็สิเอาสลามเนาะมางัดเบิ่งเพราะว่าเนื้อที่ดินของเฮาม,มันเป็นเนื้อที่แข็งเนื้อที่ดินแข็งแน่นถ้าบ่พุดก่อนนี่งัดมันบ่ขึ้นแน่นอนอีกอย่างหัวมันมันก็ใหญ่มันบ่เป็นงงามันใหญ่แต่แต่บ่หลายหัวเงาก็มีอยู่7-8หัวเงาก็มีอยู่3-4หัวก็มี À, lo as a lam, ngăn bungo. Lambalum, lambalum, Lợm mang trong ngăn bung làm bung ngăn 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 bung con, bung nhôm bung nhôm bung ngăn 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 thưa ngăn bung bên đây Để cả... สำหรับความใหญ่ในบ่อเปลี่ยนออบ่อเปลี่ยนเนาะยังใหญ่คือเกานี่นีหัวใหญ่อยู่โอ้โหสมควรสมควรอัอนนี้กำลังนำหัวที่มันขาดเนาะบูแมนบูแมนเทนี้ได้พอว่ามันมีขาดมีหัวขาดของมันมีแข็งอยู่หลังจากงานอลไรก็มาเปรียบเทียบกับบงกับเงาตีเพิ่นพุดก่อนเนาะเพิ่นพุดก่อนเลยนี่มาเทียบกันเบื้อ,อ,องบ สองเงนส่ไปเดคนบนมู้งขนาดไหบเงานีบูฮงจักจักหัวเลยพันนั้นโอ้จะหอมโอ้ขนาดนี้เลยนองมันหาใหญกว่านี้คือสิบมี่เลยแหละสำหรับชวนจักและสวนชวนอื่นเนาะสำหรับสวนของเฮานี่ชิบ่ใหญ่ชนี้แหละลำมันเมล็ดชิโรงหอมนีกะหอยวัดได้อยู่หาสิบเสนผมด้ วัดลงหอมต่บางทานบากาถามเขามาว่านนองมันต้องง่ญ่คูหัวคูเงาบ่อตัวนี้เขาก็าตอบให้บ่ได้เพราวะว่ามันอิงตามบ่อเนือที่ที่เหมาะสมเอาและหลังจากเงาหนึ่งผ่านไปมาเริ่มต้นจากเงาที่ช้องอส่าสดๆใหม่ๆเล้วเดนี่ยบูดคุดบูดพังไหว แบบธรรมชาติของมันเกิดแต่ก่อนเราต้องนอกราเานีไปไหนต้องไปทุกกับ้านนะงนไแล้วกไม่รู้เหมนกันว่งเงาที่สองคเป็นทังไหมันคนมากกได้ที่าเงาไล้ยังมองมีเงาได้ว่าสิพิพากา์ยังเต็มมัดอยู่กัเงา้่แ้นไรม cả người được đấy, một nắm một được rồi này, được bay loay rồi, <laughs> cút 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 thang lên một đồng đi, <laughs> đi một đồng gì cũng mà, một cút thang đi này một đống, ủa, nhảy nằm đặt, ủa, còn ngắm thang này, u phi cân tay, ở đây cũng tỷ, chỉ có mấy nhà cái này, mỗi này là đặt này cái này, này ngủ luôn này, lại, chắc được

อเนี่ <accurately S 2> ังี <iri> okay. Okay, ้อดบดกัดูดีดูดีดูดีเออเอาละหลังจากพิชูดเมืองแล้วเนาะมกรมืองลาชีหาเงาไปสอบถามมืองพันก่อนสะก่อนอ่าตอนนี้กำลังกลหัวมันคืนนะสบายดีสบายดีสบายดีอ่ะเป็นจยังไดหลังจากกลบมงโฮมันแล้วเนาะนี่ คนเมึงแล้วสามสีเงาเป็นยังไงความมึงดูจิตใจสิเอาไปเห็ดแนวพันได้หรือบ่ต้องเอาแล้วยายนี่โอ้เอาเนาะจังไดก็ต้องเอามันมันยายเอ้าเอาแล้วก็เอาเนาะถ้าเอาได้เขาก็ให้ได้เออนี่มาขอหนึ่งกันหลังจากว่าเอาแล้วก็ไปลงมือเก็บเอาแนวพันใส่รถเออแกไปหายไปสวนเอาในเมื่อเพิ่นเอาแล้วมาฮอนี่เนาะ ซอคีกาขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี